เิดสาโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโป่ท่นา,นา,นานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดรและมัตนระวังมันต,ตราขณะขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบติดข,ของสัพพะระของท่านให้เรียบร้อย่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในทานชาลาที่หน,น,นึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขาบวนที่สอ,องหกสอง ต้นทางสถานีสวนสดประดิภาท์สุกทรงทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงของความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบัจจัยทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีคลองบางสาล สถานีโครมเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีขอขอบคุณค่ะ